หนอนจ้า มาเจอหนอนนะคะ หนอนกำลังเลื้อยบนกิ่งไม้ค่ะ ไต่กิ่งไม้จ้า สองตัวจ้า นี่นะคะ เลื้อยเถาวัลย์ นี่ด้วยค่ะ น้องหนอนเยอะเลยค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ มีเสียงนกเสียงกาด้วยค่ะ